Fantastic Four ฉบับปี 2015 ไม่ใช่แค่หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่แย่ แต่ยังเป็นหนึ่งในหนังที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาในชีวิตเลย โดยปัญหานี้ต้องบอกว่ามันผิดตั้งแต่ติดกระดุมเม็ดแรกแล้ว เพราะทางค่าย Fox อยากรีบสร้าง Fantastic Four เวอร์ชันนี้เพื่อรักษาลิขสิทธิ์ไม่ให้หลุดไปที่มาเวลเลยดึงตัวจอชแทงผู้กำกับรุ่นใหม่ที่เพิ่งโด่งดังมาจากหนังซูเปอร์ฮีโร่ทุนต่ำอย่าง Chronicle เพื่อมาปัดฝุ่น Fantastic Four ให้ทันสมัยเหมาะกับยุคใหม่ แต่กลายเป็นว่าวิสัยทัศน์ของค่ายและผู้กำกับดันไม่ตรงกันซะงั้นเพราะแทงอยากทำหนังซูเปอร์ฮีโร่ dark dark ไซไฟหนักๆแบบ Chronicle แต่ค่ายอยากได้หนังที่mass mass ตีตลาดกว้างได้เหมือนกับที่มาเวลทำกับ The Avengers จุดนี้ก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งที่จะทำให้หนังล้มเป็นโดมิโนไปเลยเพราะต่อมาแทงก็มีพฤติกรรมไม่ดีในกองถ่ายจากปัญหาความเครียดที่เกิดขึ้นเขาไม่สุงสิงกับทีมงานไม่สื่อสารกับนักแสดงและได้ทำลายข้าวของในห้องพักโรงแรมอีกและพฤติกรรมนี้เองที่ทำให้ Fox ไม่ไว้ใจแทงให้กำกับหนังต่อแล้ว Fox จึงเข้ามาคุมกระบวนการหลังการถ่ายทำทั้งการถ่ายซ่อมและการตัดต่อใหม่โดยที่ผู้กำกับไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจใดๆอีกต่อไปนี่จึงไม่ใช่หนังที่ตัวแทงตั้งใจอยากให้เป็นเลยผลลัพธ์ที่ออกมาก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นเมื่อออกฉายตัวหนังล้มเหลวทั้งในด้านรายได้และคำวิจารณ์แต่ภายหลังแทงได้ออกมายอมรับผิดว่าเขามีปัญหาด้านอารมณ์และเผยว่าเขายังไม่พร้อมสำหรับหนังที่ใหญ่ขนาดนี้แต่ทาง Fox เองก็ผิดที่มาแทรกแซงหนังของเขามากเกินไปทำให้ตลอดการถ่ายทำเขาไม่มีความสุขเลยในการทำงานแถมเจ้าตัวยังเผยว่าเวอร์ชันที่เขาสร้างไว้ดีกว่านี้มากแต่มันได้ถูกทำลายลงเพราะ Fox ไม่เชื่อใจเขาสุดท้ายเคราะห์กรรมก็มาตกที่คนดูอย่างเราที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแต่กลับต้องมาดูหนังที่ตลอดการดูมีแต่คำว่าน่าเบื่อวนอยู่ในหัวทั้งเรื่องหนังมัวเสียเวลาทั้งเรื่องไปเล่าแต่อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่สำคัญและกว่าจะมารวมทีมกันได้ก็ท้ายเรื่องแล้วไหนจะลีริชาที่กลายเป็นตัวละคร loser ขี้แพ้ทิ้งเพื่อนอีกยิ่งดูมนี่ไม่อยากจะพูดถึงคือเละเทะมากและที่แย่ที่สุดเลยนะคือฉากจบที่คิดชื่อทีมกันกูถามจริงเหมือนคิดบทกันไม่ออกอะทุกคนลองไปฟังเองแล้วกัน
It's fantastic.
Say that again?
เอาเป็นว่าใครที่เคยดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างมาแชร์ให้ฟังหน่อยนะส่วนใครที่ไม่เคยดูด้วยความหวังดีนะครับไม่ต้องดูอะดีแล้ว